แต่การดึงแฟนเก่ากลับมาครูคมการันตีว่ากลับมาแน่ต้องอยู่บนหลักการสี่ข้อนี้ สี่ข้อนี้เท่านั้นถ้าไม่สี่ข้อนี้กลับยากครับหนึ่งครับ mindset ของคุณคือต้องไม่แคร์ครับนักเรียนที่ดึงแฟนเก่ากลับมาได้จะเป็นลักษณะนี้ครับ mindset คือใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถมีความสุขครับ สร้างความสุขของตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแฟนเก่าก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตครับ ถ้าจะอยู่ก็ขอบใจถ้าจะไปก็ขอบคุณ กฎของความสัมพันธ์คือใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้ข้อสองครับถ้าคุณมีความน่าค้นหาครับ แฟนเก่าอยากกลับมาเพราะความคาดหวังแบบใหม่ๆไม่ใช่อยากกลับมาเจออะไรแบบเดิมๆทุกคนอยากได้คู่ชีวิตที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดทุกคนอยากได้ของดีที่สุดสามครับเขากลับมาแน่ครับถ้าคุณทำตัวเองให้เขาเนี่ย เห็นว่า เราเลิกสนใจแล้วครับสี่ครับแฟนเก่าจะกลับมาครับถ้าคุณวิเคราะห์ปมของเขาได้ครับการวิเคราะห์ปมของคนจะมีอยู่สี่รูปแบบครับหนึ่งครับคือเป็นประเภทลุยครับทำอะไรแบบเร็วๆกินเร็วๆเดินเร็วๆสองครับเป็นพวกที่ต้องการการยอมรับพวกนี้ชอบเข้าสังคมไอ้พวกที่ชอบทำตัวตลกเฮฮาไอ้ต่างๆพวกนี้ครับสามครับพวกที่ขี้เกรงใจครับสี่ครับพวกที่ทำอะไรละเอียด พวกที่เก็บจัดดับทุกอย่างเป็นลำดับขั้นตอนทุกอย่างจะต้องเนียบทุกอย่างจะต้องเป๊ะเมื่อคุณรู้ว่าแฟนเก่าของคุณเป็นแบบไหนครับ ในสี่แบบนี้มันเด่นแบบไหนคุณจะต้องถ่ายภาพตัวเองให้สอดคล้องกับคนที่มันมีบุคลิกประเภทนี้ครับ สิ่งนี้จะยิ่งทำให้คนอยากกลับมาเร็วที่สุดครับการวิเคราะห์ปมเนี่ยจริงๆจะอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าคนที่อยากได้แฟนเก่ากลับมาถ้าคุณทำได้สี่ข้อนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เขาอยากจะกลับมาเรื่องนี้จะอยู่ในสั่งรักครับกับคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับ
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ